บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮ์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิศรอลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ เราขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้ประชาชาติอิสลามนั้นได้ร่วมกันในสิ่งที่เป็นคุณธรรมและก็ความดี ฉะนั้นในสัปดาห์นี้อยากที่จะนำเสนอกับพวกเรานั่นก็คือ จงมาร่วมกันพัฒนาสังคมบนเส้นทางของอิสลาม ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่า วะตะอาวานูอะลันบิรริวัตตักวา วะลาตะอาวานูอะลันอิสมีวัลอุดวาน ซึ่งอัลลอฮ์ทรงโองการว่า นะ จงร่วมกัน ช่วยเหลือกันในด้านของคุณธรรมและก็ความดี และอย่าได้ร่วมกันในสิ่งที่เป็นความบาปและก็สิ่งที่เป็นศัตรู นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าความเป็นมุมินผู้ศรัทธานั้นจะต้อง ร่วมมือกันในการที่จะกระทำในสิ่งที่เป็นความดีและก็บนความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการที่เราร่วมมือกันนั้นก็จะเกิดพลังในการที่จะกระทำในสิ่งที่ยากลำบากในสิ่งที่เราทุกคนมีเป้าหมายที่จะให้เกิดขึ้นในสังคมของเราได้ประสบกับความสำเร็จด้วยกับความร่วมมือ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้แต่ละคนนั้นย่อมมีความสามารถที่แตกต่างกัน เมื่อแต่ละคนนั้นได้มาร่วมกัน นะก็จะเกิด ความ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในด้านต่างๆ ซึ่งจะเกิดความสำเร็จในภาระหน้าที่การงานที่เราได้กำหนดขึ้นมาได้ ฉะนั้นเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นว่าในสังคมของเราในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า สิ่งที่มาเป็นอุปสรรคในเรื่องของการที่จะทำให้ ผู้คนนั้นหลงไหลไปกับ ความตกต่ำที่ดุนยามีอยู่ มากมายในเวลานี้นะครับ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องอาศัยความร่วมมือนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การที่เราจะต้องระดมในสิ่งที่จะปกป้องในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั้น ร่วมกันแล้ว เราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการรณรงค์ให้ ผู้คนนั้น มาสู่การ ภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าง เต็มความสามารถของแต่ละคนแต่ละกลุ่ม ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺจะไม่เปลี่ยนแปลงกลุ่มกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดจนกว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวของพวกเขาเสียก่อน จากนั้นเรามาดูถึง การที่เราจะร่วมกันมีอะไรบ้างซึ่งก็จะนำมาเสนอให้กับพวกเรานั้นในห้าด้านด้วยกัน ด้านที่หนึ่งก็คือในด้านของ การดะวะห์และก็การตัรบียะห์นะครับซึ่ง การดะวะห์และการตัรบียะห์ถึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะการที่เราจะได้เชิญชวน ผู้คนนั้นมาเข้าใจอิสลามที่ถูกต้อง และก็เอาผู้คนเหล่านั้นมาสู่การอบรมในรูปแบบของหลักการอิสลามที่ครอบคลุมในทุกมิติให้เขานั้นได้มีความเข้าใจ อย่างถ่องแท้ของอิสลาม ประการที่สองก็คือในด้านของการศึกษานะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการศึกษา ที่เราได้มีการผลักดันให้มี รูปแบบของ โรงเรียนก็ดีปอนเนาะก็ดีหรือมหาวิทยาลัยก็ดีจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องอาศัยความร่วมมือในการที่จะระดมความคิด ระดม กลุ่มคนที่จะมาร่วมกันจัดตั้งสถาบันการศึกษาอย่างมีคุณภาพนะครับประการต่อมาก็คือในด้านของ สุขภาพหรือว่าสาธารณสุข ซึ่งเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในด้าน แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านสายอาชีพต่างๆนะครับเพื่อต้องการที่จะให้มา ช่วยกันดูแลในเรื่องของสุขภาพของ ผู้คนนั้นให้ได้มีความเป็นอยู่ที่มีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเอง ประการต่อมาก็คือ ในด้านของ เศรษฐกิจนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นว่าเราทุกคนนั้นจะต้อง ช่วยกันพัฒนาในด้านเศรษฐกิจนั้นให้มีความเป็นอยู่ที่ดีของ ในสังคมของเราถ้าสังคมของเรามีความเป็นอยู่ที่ดีมีอาชีพการงานกันทุกคนมีรายได้ที่ดีก็จะทำให้สังคมนั้น มีในเรื่องของทรัพย์สินที่จะใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์หรือ จะได้ใช้จ่ายกันในการบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับประการต่อมาก็คือในด้านการ ปกครองนะครับ ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งเราทุกคนจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของการอยู่ร่วมกันและจะต้องมีกฎข้อระเบียบนะครับกฎข้อบังคับต่างๆที่จะทำให้สังคมอยู่ด้วยกับความสงบสุขซึ่งเราจะต้อง เคารพในสิ่งที่เป็นความถูกต้องในสังคมนี่คือระบบการปกครองที่มีคุณธรรมและพยายามที่จะ หักห้ามในสิ่งที่ เกิดความอยุติธรรมนะที่จะให้เกิดขึ้นในสังคมด้วยกับความ อยู่ร่วมกันด้วยความความสงบสุขและก็ความสันติสุขนั่นกันนะครับนี่คือห้าด้านนะครับที่เราทุกคนจะต้องร่วมกันซึ่งเราจะไม่มอบภาระหน้าที่อันนี้ให้กับผู้หนึ่งผู้ใด แต่พวกเราทุกๆคนนั้นจะต้องมาช่วยกันผลักดันในสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดเป็นรูปธรรมสามารถที่จะนำหลักการของอิสลามนั้นมาใช้ในภารกิจ ทั้งห้าด้านอันนี้ก็จะทำให้เราอยู่กันด้วยกับความสงบสุขและก็เราก็จะเป็นผู้ที่ มีความเป็นอยู่ที่ ทำให้สังคมมีความเจริญใน หลายๆด้านด้วยกันก็ขอฝากเตือนตัวของผมและกับพี่น้องวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์